นางสาวสุรีพิชาคำมูลมาศเจ้าของฟาร์มปูนาบ้านนาคำน้อยตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นได้นำผู้สื่อข่าวไปชมการเลี้ยงปูนาในระบบน้ำใสภายในบ่อซีเมนต์เลี้ยงง่ายโตไวแถมปูสะอาดตลาดมีความต้องการสูงและสามารถนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงเพื่อต่อยอดได้ทั้งแบบปูน้ำใสและเลี้ยงแบบธรรมชาติโดยนางสาวสุรีพิชาคำมูลมาศเจ้าของฟาร์มปูนาได้บอกว่าก่อนที่ตนเองจะมาเลี้ยงปูนาแบบจริงๆจังๆเดิมนั้นตนเองทำงานเป็นลูกจ้างในโรงงานมาก่อนรายได้จากการทำงานเท่าเดิมจึงตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านและใช้พื้นที่บริเวณบ้านที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์โดยทำเป็นฟาร์มเลี้ยงปูนาและอาศัยประสบการณ์เลี้ยงปูนาแบบลองผิดลองถูกโดยเลี้ยงแรกๆก็เกิดปัญหาปูตายและได้นำมาวิเคราะห์สาเหตุและก็ค่อยๆปรับใช้จนประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงปูนาผ่านมาประมาณสองปีภายในฟาร์มแห่งนี้มีปูนามากกว่า ห้าพัน ตัวมีรายได้จากการขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนาไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองถึงสามหมื่น บาทเลยทีเดียวสำหรับการเลี้ยงปูนาน้ำใสที่ฟาร์มแห่งนี้เริ่มแรกทำเป็นบ่อปูนซีเมนต์ที่ก่อด้วยอิฐฉาบปูนให้เรียบและก็มีระบบถ่ายเทระบายน้ำได้สะดวกมีขนาด สองคูณสาม เมตรซึ่งก่อนที่จะนำปูนามาเลี้ยงต้องทำการกัดความเค็มของปูนก่อนโดยการเติมน้ำลงในบ่อแช่ด้วยเกลือและก็ต้นกล้วยประมาณเจ็ดวันและก็ทำการล้างบ่อให้สะอาดต่อมาก็เติมน้ำประปาที่ไม่มีการผสมของสารคลอรีนลงไปในบ่อพอให้ท่วมหลังปูเท่านั้นซึ่งการเลี้ยงปูต้องคำนวณอัตราส่วนที่เหมาะสมกับบ่อด้วยโดยไม่แออัดจนเกินไปหรือน้อยเกินไปเพราะว่าปูนั้นก็จะไม่มีการผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ไม่ดีพร้อมกับนำแผ่นกระเบื้องมาวางทับซ้อนกันเป็นชั้นๆวางกระบอกไม้ไผ่ไว้ให้ปูนั้นหลบซ่อนตัวเพื่อป้องกันปูทำร้ายกันเองและนำพืชน้ำใส่ลงไปด้วยคล้ายทำเป็นบ่อธรรมชาติส่งผลให้ปูไม่เกิดความเครียดและก็ขยายพันธุ์ได้ดีส่วนอาหารที่นำมาให้กินก็จะเป็นหัวอาหารกบปลาดุกมาให้กินช่วงหัวค่ำเนื่องจากช่วงกลางวันนั้นปูจะหลบซ่อนตัวและก็ออกหากินในเวลากลางคืนส่วนการเปลี่ยนน้ำบ่อก็จะเปลี่ยนห้าวันต่อครั้งตามสภาพน้ำและในช่วงก่อนที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำจะเพิ่มแคลเซียมให้กับปูเช่นผลไม้เปลือกมะละกอมะม่วงสุกแตงไทยหรือต้องการให้ปูมันก็เอามะพร้าวที่ทำการขูดเนื้อมาให้กินและซี่โครงหมูไก่ปลาซิวให้กินด้วยและการขยายพันธุ์ภายในฟาร์มเมื่อถึงช่วงที่ปูท้องก็จะทำการแยกมาเลี้ยงไว้ในบ่อเพื่อเตรียมไว้เพื่อไม่เป็นการรบกวนเมื่อปูสลัดลูกออกหมดค่อยนำแม่มาปล่อยเลี้ยงไว้ในบ่อตามเดิมและเพิ่มออกซิเจนเพิ่มน้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ให้กับลูกปู โดยลอกเลียนแบบธรรมชาติที่สุด ส่งผลให้ปูนั้นโตเร็ว แข็งแรง เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ดี สำหรับข้อดีของการเลี้ยงปูน้ำใส คือตลาดร้านอาหารมีความต้องการสูง และสามารถเลี้ยงดูแลได้รักษาได้ทั่วถึงโอกาสรอดสูงกว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ แถมปูสะอาดไม่มีพยาธิสำหรับภายในฟาร์มแห่งนี้จะเน้นจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในราคาคู่ละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทตามไซส์ขนาด และได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีครับ
ภายในฟาร์มเรามีการเลี้ยงปูน้ำใสครับ
จ้ะ
ปูนานี่
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
วิธีการเลี้ยงนี่อยู่นี่เฮ็ดจั่งใดครับนี่
อ๋อ อยู่นี่ก็สิมีแบบทั้งปูทั้งเลี้ยง เลี้ยงทั้งน้ำใส แล้วก็บ่อกึ่งออร์แกนิกจ้ะ
ครับ
กึ่งออร์แกนิก อ่า ออร์แกนิกก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะมีดินพร้อม
ครับ
มีปูนพร้อมจ้ะ
ครับ
ส่วน ส่วนมากก็คือถ้าร้านอาหารมักก็คือมัก อ่า เป็นปูน้ำใส
ปูน้ำใส
จ้ะ จ้ะ แม่น เพราะว่าอันนี้ก็คือไร้พยาธิค่ะ
ครับ
คือพืชผักแต่ละ
อืม
พืชผักแต่ละต้นเนี่ยที่สิเอามาใส่นี่ก็คือต้องมีการแช่ด่างทับทิมก่อน
ครับ
จ้ะ แล้วน้ำก็ต้องเปลี่ยนทุกประมาณห้ามื้อห้ามื้อนี่เปลี่ยนแล้วจ้ะ
ครับ ครับ
พยายามรักษาความสะอาดจ้ะ
ครับ การเลี้ยงปูน้ำใสนี่ เริ่ม เริ่มแรกในการเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังให้นี่เฮ็ดจั่งใดครับ
อันดับแรกเลยก็คือ อ่า พอเราเตรียมปูนแล้วแม่นบ่ค่ะ ก็ต้องแช่
ครับ
แช่กัดความเค็มของปูนออกซะก่อน
ครับ
ก็คือแช่ด้วยเกลือแล้วก็ต้นกล้วยประมาณเจ็ดมื้อถึงแปดมื้อจ้ะ อันนี้เอาออกแล้วหลังจากนั้นก็คือล้างบ่อ
อืม
ล้างบ่อสะอาดแล้วจั่งค่อยเอาปูมาลงค่ะ
ครับ
อ่า ตาม ตามผนังข้างข้างก็ต้องเฮ็ดให้ปูนเรียบ
ครับ
จ้ะ เพราะว่าบ่ให้ปูมันไต่ออกจ้ะ จ้ะแค่นี้บ่มีหยังหลายจ้ะ
อืม
แล้วก็เราก็เบิ่งปริมาณของปู เราเอาลงมาเท่าใดพื้นที่หนึ่งคูณหนึ่งจั่งซี้
ครับ
เราก็ใช้ได้สามสิบตัว
ครับ
จ้ะ ก็คือสิบห้าคู่
ครับ
จ้ะ เราก็เพิ่มไปตามปริมาณให้มันพอเหมาะ แต่อย่าให้มันหนาเกิน แล้วก็อย่าให้น้อยเกิน เพราะว่าถ้าน้อยเกินปูสิบ่มีการผสมพันธุ์จ้ะ
ครับ
แต่ว่าถ้า ถ้ามันแน่นเกินไป อันดับแรกเลยถ้าเราอยากให้ปูรอดก็คือเราก็ต้องมีที่หลบซ่อนให้เขาหลายหลายจ้ะ ที่หลบซ่อนให้เพียงพอจ้ะ เพิ่มพืชน้ำลงไปก็ได้ เฮ็ดบ่ให้น้ำขุ่นแล้วก็ปูมีที่หลบซ่อน ให้เขามีที่ ให้เขามีที่หลบ
ครับ
จ้ะ แล้วมีธรรมชาติของเขาปูจะอยู่รอดได้ง่ายจ้ะ
ปูน้ำใสนี่มันแตกต่างจากการเลี้ยงปูแบบธรรมชาติจั่งใดครับ แบบ
เลี้ยง การเลี้ยงปูน้ำใสนี่คือส่วนมากก็คือร้านอาหาร
กึ่งออร์แกนิก ครับ
ร้านอาหารจะชอบ แล้วก็การที่เอามาประคบประหงมเนี่ยก็คือเราจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เต็มที่ อย่างเช่นเรา
ครับ
อ่า ถ้าเราปล่อยธรรมชาติเราบ่รู้ว่า เออ เขาจะกินกันเองหรือเปล่า อัตราการรอดอาจจะน้อยลง แต่ถ้าเราเอามาจั่งซี้เราก็มา
ครับ
อ่า เหมือนฟักตัวเขาเองน่ะค่ะจ้ะ พอเขา พอเขาปล่อยลูกเขาปุ๊บ เราก็เอาตัวลูกเขามา มา มาเลี้ยงต่อเป็นเดือน ระดับเดือนขึ้นไป
ครับ
ระดับหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน แต่ว่าตอนนี้คือลูกเขาใหญ่หมดแล้วเนาะ <chuckles> จ้ะ ก็เลยบ่เห็นจ้ะ
อืม
คือแบบเนี้ยปูมันจะรอดหลาย หลายกว่าเราได้ลูกเขาเต็มที่
ครับ
เต็มที่ ณ ที่นี้อย่างน้อยน้อยก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีตายบ้างจ้ะ
อืมครับ
แต่ว่าก็ได้ ได้หลายกว่าปล่อยธรรมชาติจ้ะ
ครับ บ่อ บ่อที่เราใช้เลี้ยงนี่ ขนาดบ่อเท่าใด
อันนี้ อันนี้สอง อ่า สองคูณสามจ้ะ สองคูณสาม
ครับ
อยู่ในนี้ก็สิ อันนี้แต่ง อ่า ก็คือเลี้ยงไว้นี่ก็คือทางให้มีลูกค้ามารับเอาเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นบ่อพักแล้วก็ขายไปในตัวเลย อันนี้อยู่ที่ประมาณบ่อละสองร้อย
ครับ
บ่อละสองร้อยตัว
สองร้อยตัว
อันจ้ะ อันบ่อนี้ที่เห็นน่ะเนาะค่ะ สองร้อย
อืม
แต่ที่จริงก็เราสามารถใส่ได้หลายได้ แต่ว่าเราต้องมีที่หลบซ่อนที่เพียงพอ
ครับ
แล้วเขาจะอยู่รอดจ้ะ บ่ให้เขากัดกัน ถ้าเขาเจอกันปุ๊บเขาจะมีการกัดกันจ้ะแล้วก็อย่าให้เขาน็อกน้ำ
อืมครับ
ดูสภาพน้ำ แล้วก็เพิ่มที่หลบซ่อนให้เขา
ครับ
แล้วถ้าฤดูไหนปูท้องเราก็มีกระบอกไม้ไผ่ไปให้เขา ให้เขาหลบ ให้เขาซ่อนตัว
อืม
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ให้อาหารนี่เราให้จั่งใดครับ
การให้อาหารนี่คือให้ช่วงแลงจ้ะ ช่วงประมาณห้าโมงแลง
ครับ
หกโมงแลงไป อ่า เพราะว่าปูจะกิน ปูจะขึ้นมา คือช่วงกลางวันเขาจะหลบอยู่ อ่า หลบซ่อนตามที่ต่าง ๆ ของเขาเนาะ แต่ว่าพอค่ำมาปุ๊บน่ะ
ครับ
เขาสิขึ้นมาหาอาหารจ้ะเวลาให้อาหารเขาก็คือประมาณห้าโมงแลง
อืมครับ ครับ
แล้วเขาสิขึ้นมา เขาจะเดินรอบ เดินรอบบ่อเลยจ้ะ เขาจะสำรวจรอบเลย แล้วขึ้นมากินอาหารช่วงแลงจ้ะ
ครับ
จ้ะ
อาหารที่เราใช้เลี้ยงนี่แม่นหยังครับ
จะเป็นอาหารปลาดุกกับอาหารกบจ้ะ
เป็นหัวอาหาร
จ้ะ เป็นเป็นอาหารเม็ด
ครับ
อาหารเม็ด อาหารปลาดุกกับอาหารกบจ้ะ
ครับ
ก็สิให้อยู่ประมาณเม็ดกลางจ้ะ
เม็ดกลาง
จ้ะ ให้เม็ดกลาง มันจะมีเม็ดเล็ก เม็ดกลาง เม็ดใหญ่ อันนี้จะให้เม็ดกลางจ้ะ
อืมครับ ครับ ปัญปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงปูน้ำใสนี่มีปัญหาเรื่องหยังบ่ครับ
จ้ะ
ภายในฟาร์มเรา
ก็บ่ทันได้เจอจ้ะถือว่าโอเคอยู่จ้ะ
ครับ อืม ครับ
จ้ะแค่เราเพิ่มที่หลบซ่อนให้เขา เพิ่มพืชน้ำเพิ่น เพิ่มจอก เพิ่มแหนลงไปให้เขาเนี่ย อยู่ได้ค่ะ
ครับ
จ้ะ บ่เคยเจอปัญหา
เรา เรามีเคล็ดลับในการเลี้ยงปูน้ำใสจั่งใดครับ เฮ็ดให้มันรอดแบบว่าบ่ บ่ตายบ่หยัง
อ๋อ อ๋อ อันนี้มีอยู่ค่ะ
ครับ
ก็คือนี่จะ จะเพิ่มแคลเซียมให้เขา
ครับ
ทุกครั้งที่การ ที่มีการเปลี่ยนน้ำจะเพิ่มแคลเซียม
อืม
แล้วก็เอาผลไม้ให้เขาเรื่อยๆ
ครับ
จ้ะ จะเอาผลไม้ให้เขาเรื่อยๆ อย่างเช่น พวกบักหุ่งสุก บักม่วงสุก
อืม
ผลไม้สุก พวกแตงไทยหรือว่าหยัง เวลาเราปาดกิน
ครับ
เราจะมีเปลือก ติดเปลือก สิเอาเปลือกมาลงให้เขา เขาจะได้กินผลไม้อยู่เรื่อยๆ
ครับ
จ้ะ บัดนี้ถ้ายามใดที่ อ่า เราต้องการมันจั่งซี้ก็บักพร้าวค่ะ บักพร้าวขูดที่บ่ทันได้คั้นน้ำ ก็คือเอาให้เขากินเลย
อืม ครับ
แต่ว่า อ่า เราก็ต้องห้ามให้ช่วงที่เราเปลี่ยนน้ำใหม่ เพราะว่าไอ้ผลไม้สุกหรือว่าอิหยังพวกอาหารต่างต่างพวกเนี้ยคือเฮ็ดให้น้ำเน่า
ครับ
อา จ้ะ เราต้องให้มื้อก่อนที่เราสิล้างน้ำ สมมุติว่ามื้ออื่นเราจะล้างบ่อแล้วอ่า
ครับ
แบบเนี้ยต้องเอาอาหารสดลง
อืมครับ
ค่ะ ก็จะมีซี่โครงหมู ซี่โครงไก่บ้าง แล้วก็ปลาซิว
ครับ ครับ
<chuckles> มีกุ้งพร้อมจ้ะอาหารเขา
ครับการทำความสะอาดบ่อนี่ เราทำความสะอาดสัปดาห์ละจักเทื่อครับ
อันนี้อยู่ที่ประมาณห้ามื้อเปลี่ยนน้ำค่ะ
ห้ามื้อเที่ยหนึ่ง
ใช่ค่ะแม่นค่ะ แล้วว่าแล้วก็แล้วแต่สภาพของน้ำ
อืม
ณ ตอนนั้นพร้อมจ้ะ
ครับ
จ้ะ บางเทื่อก็บ่ทันได้เน่าก็คือเราก็ปล่อยไปก่อนได้
ครับ
จ้ะ
การ การ การเติมน้ำลงมานี่ เราเติมหลายปานใดครับ ภายในบ่อนี่
อ๋อ เอาแค่ท่วมหลังปู จ้ะ
ประมาณนี้
ใช่ค่ะ หนูจะบ่
ครับ
จะบ่ให้หลาย
ครับ
จ้ะ ก็ต้องแล้ว แล้วแต่ฤดูพร้อมนะคะ อย่างเช่น หน้าหนาวเราก็ลดลง ลดปริมาณน้ำลงแหน่จักหน่อย
อืมครับ
ให้เขามีที่หลบซ่อน ให้เขามีหม้องที่เขาตากตัวพร้อมประมาณนี้จ้ะ
ครับ ครับ พื้น พื้นที่หลบซ่อนนี่ เรา ส่วนมากเราใช้ ใช้วัสดุอิหยังครับ ในการให้เขาได้หลบได้อาศัย
ส่วนมากเป็น ก็จะใช้กระเบื้องจ้ะ
ครับ
จ้ะ แล้วก็ ก็จะมี อ่า ใบ ใบ ใบบักพร้าวเนาะ ใบพร้าว ใบตาล
ครับ
จ้ะ เอามาใส่ แต่ว่าอันนี้ก็คือฝนตก ฝนตกแล้วบัดนี้ใบมันเป็นรา ใบมันสิเป็นราเป็นหยังก็จ้ะ
อืมครับ
ก็เลยต้องเอาออกจากเขาซะก่อน เพราะว่าฝนตอนนี้ตกทุกมื้อเลย
ครับ
จ้ะ แล้วก็เอากระบอกไม้ไผ่มาไว้ท่าให้เขาหลบซ่อน
อืม ครับ
เนี่ย คือให้เขาอยู่ในนี้ อันนี้คือสำหรับตัว
อ๋อ
ตัวแม่ ตัวแม่ที่ถ้าเขาท้องเขาจะมา เขาจะมาหลบอยู่ในนี้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราคัดออกไปแล้ว ตัว ตัวแม่คือ ถ้าเขาอยู่ในหมู่กับหมู่ที่หลายน่ะค่ะ
ครับ
อันเนี้ยเขาจะ เขาจะเครียด เครียดแล้วก็ปล่อยไข่ทิ้ง เพราะฉะนั้นเราต้องแยกเขาออกไปที่บ่อฟักตรงทางนี้ค่ะ
ครับ อืม
คือไว้ท่าเลี้ยงจ้ะอันนี้คือน้ำใส
ครับ ครับ
น้ำใสจะดูแลแบบ โอ แบบเป็นพิเศษจักหน่อย เพราะว่ามันอยู่รวมกันหลายตัวเขาอยู่รวมหลายตัว
ครับ อืม ครับ
เขาบ่มีที่หลบซ่อนหลาย แต่ว่าถ้าแบบนี้นี่ก็คือเขาจะเหมือนปล่อยเขาธรรมชาติเลย เขาจะอยู่ได้ง่ายกว่าจ้ะ
ครับ
จ้ะ
การ การขยายพันธุ์ปูเรานี่ เราเฮ็ดจั่งใดครับ ภายในฟาร์มเราครับ
ขยายพันธุ์ปูก็คือตอนที่ปูตั้งท้อง
ครับ
ปูตั้งท้องปุ๊บเราจะแยกออกเลย เราเราจะแยกออกมาสำหรับ
อืม
สำหรับฟาร์มนี่ก็คือตั้งจะแยกออกมาไว้นี่ คือรอให้เขาท้องแล้วก็ให้เขาฟักอยู่นี่
ครับ
หลังจากนั้น อ่า พอลูกเขาเต็มที่แล้ว เยอะแล้ว ค่อยแยกแม่เขากลับคืนจ้ะ
ครับ
จ้ะ
โอ โอกาสที่เฮ็ดให้ลูกปูรอดนี่ เราเฮ็ดจั่งใดครับผม
เพิ่มออกซิเจนก็ได้จ้ะ เพิ่มออกซิเจน เพิ่มสปริงเกอร์เข้าไปให้เขา เขาจะคิดว่าเป็นน้ำฝนเหมือนธรรมชาติ
อื มครับ
เราจะเลียนธรรมชาติให้เขาให้หลายที่สุดจ้ะ แล้วก็เพิ่ม
อ๋อ
เพิ่มพืชน้ำจ้ะ อันดับแรกเลยเพิ่มพืชน้ำไว้ก่อนเลย
ครับ
อันนี้จะรอดเยอะจ้ะ
อืม
จ้ะ แล้วก็แยกตัวแม่ที่เป็นตัวใหญ่ออก อันนี้คือเอามาทางนี้ พอคลอดแล้วเราก็ย้ายเขาออกมา แล้วก็บ่ให้หนาเกินไป บ่ให้เยอะเกินไปจ้ะ
ครับ เอา ก่อนสิมาเฮ็ดเลี้ยงปูนานี่ แต่ก่อนนี่เราเฮ็ดหยังมาก่อนครับ
ทำงานโรงงานค่ะ <chuckles>
โรงงานครับ
จ้ะ เฮ็ดงานโรงงานเป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างจ้ะ
อ๋อครับ เป็น เป็นหยังเราคือได้กลับมาเลี้ยงปูนาครับ
ก็เหมือนกับ คือเฮ็ดไปแล้วมันอยู่ตัวแหมค่ะมันอยู่ตัวแล้ว
ครับ
แล้วก็รายได้ก็ส่ำเก่า บ่มีอิหยังมากขึ้น
อืม
ก็เลยแบบว่า
ครับ
คิดว่าการกลับมาอยู่บ้านก็คือเราก็มีที่ของเราอยู่แล้ว มีไร่มีนาของเราอยู่แล้ว กลับมาเฮ็ดของเจ้าของดีกว่า
ครับ
เฮ็ดให้พื้นที่เราเป็นประโยชน์ดีกว่า ดีกว่าไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่แบบนั้น
อืม
รายได้มัน มันคงที่ค่ะ
ครับ
คือสิ้นเดือนมาปุ๊บ สามสิบ มื้อเงินออกเทื่อหนึ่งได้ส่ำเก่า สามสิบ มื้อออกส่ำเก่า อันนี้เรามีโอกาสได้หลายมากกว่าไงจ้ะ
ครับ
คือมันแล้วแต่เราขยันอีก เออ ถ้าเราขยันมากขึ้น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ก็ว่าไป อันนี้คือขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ้ะอันนั้นคือแบบ
อ๋อ
สามสิบ มื้อเราต้องได้ส่ำเก่า ส่ำเก่าอยู่ตลอดอันนั้นคือรายได้คงที่จ้ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
เรา เรามาเลี้ยงปูนานี่ได้โดนปานใดแล้วครับ อือ
ได้ สอง ปีแล้วค่ะ <chuckles>
สองปีแล้ว
จ้ะ
อืม ครับ เป็น เป็นจั่งใดครับ การเลี้ยงปูนาครับ
ถือว่าโอเคจ้ะ
ครับ
ประสบความสำเร็จหลายเลยล่ะ <chuckles>
อืม ครับ ดีดี
จ้ะ
ดีกว่าไปเฮ็ดโรงงานบ่ครับ
แม่นจ้ะ ดีกว่าไปเป็นลูกจ้างเขา
อืม
ไปเป็นลูกจ้าง ไปส่ำนั้นมาก็ส่ำเก่า <chuckles> จ้ะ
อือฮึ ครับ
จ้ะ ไปจั่งใดก็มาจั่งซั้นคือเก่า อันนี้คือเราเฮ็ดไป เราก็ เราก็เพิ่มช่องทางของเรา ค้าขายของเราไปอีกจ้ะ
การเลี้ยงปูน้ำใสนี่มันมีข้อดีจั่งใดครับ ดีกว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติจั่งใดครับ
ปูน้ำใสนี่ท้องเขาสิสะอาดจ้ะ
สะอาด
ใช่ค่ะปู
ครับ
คือพอเราจับตัวท้องเขาขึ้นมาเนี่ย ท้องเขาจะสะอาด
อืม
จ้ะ เขาสิบ่คือปูดิน ปูดินก็จะมี มีเปื้อนโคลน เปื้อนตะไคร่น้ำแหน่จักหน่อยจ้ะ
ครับ
แล้วร้านอาหารก็สิมักพร้อม ค่ะร้านอาหารมัก
อืม
แล้วก็ไป อ่า ไปประกอบอาหาร ไป ไปแปรรูปได้ดี ได้ง่ายกว่า ส่วนมากแล้วราคาก็สิแพงกว่า
อ๋อ แพงกว่าอีก
ราคาแม่นจ้ะ เริ่มที่ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นปูน้ำใสโดยตรงเลยนะจ้ะแต่ถ้าปูดินก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
เก้าสิบ บาท ร้อย ร้อยยี่สิบ บาท
อืม ภายในฟาร์มเรามีการขาย ขายแบบทางใดแหน่ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นออนไลน์ค่ะ รู้จักกันทางออนไลน์
ออนไลน์
จ้ะ เข้าไปในกลุ่มปู เข้าไปในกลุ่มของทุกจังหวัดน่ะค่ะ จ้ะ แล้วก็คนในพื้นที่แถว ๆ พื้นที่ก็มาเบิ่งจ้ะ บางเทื่อก็ถ้าเป็น
อืม
ถ้าเป็นต่างจังหวัดที่เขาชอบก็คือ อ่า ที่ปูรอด เวลาส่งไปที่ปูรอด เพราะว่ามันเป็นปูที่แบบว่า คือแตงอะจะเอามาพักไว้ก่อน พักไว้ก่อน
ครับ
ก่อนสิส่งต่อ อันนี้ลูกค้าจะตามมาจ้ะ ก็คือบ่แม่นว่าเอาจากดินขึ้นมาแล้วไปให้ลูกค้าทันที นี่คือเราต้องมาพักก่อน
อืมครับ
พักรอเบิ่งความแข็งแรงของเขา แล้วก็จั่งค่อยส่งต่อ แบบเนี้ยลูกค้าจะติด แล้วก็ส่วนมากก็ โอ้ มีหลายทางจ้ะ ภาคใต้ก็มี เหนือก็มีจ้ะ เท่าที่ส่งอยู่ทุกมื้อนี้จ้ะ
ครับ อืม ครับ
ส่งไปรษณีย์ก็คราวเดียวเนาะ มื้อเดียวฮอด <chuckles> จ้ะ
ครับ หากมีผู้สนใจอยากจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ เราสามารถติดต่อได้ทางใดครับ
อ๋อ จ้ะ เข้ามาได้เลย เข้ามาได้เลย อยู่ฟาร์มบ้านนาคำน้อย ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับ มีเบอร์โทรบ่ครับ
จ้ะ มีจ้า เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ครับ
จ้า ชื่อแตงจ้ะ
อ๋อ ครับ ก็เข้ามาเบิ่ง
จ้า
มาศึกษาการเลี้ยงปูนาแบบน้ำใสก็ได้เนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
ครับ
หรือว่าทักเฟซ ทักเพจเข้ามาได้หมดเลยจ้ะ
ครับ
จ้ะ